สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของปริศนาคำทายนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็มารู้จักคำพื้นฐานวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นป .3 และก็อย่าลืมจดลงในคำพื้นฐานกันด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ พนม พรหม ผลัด พลั่ว พลิก พิจารณา พิมพ์ พิเศษ เพชร แฟด ก่อนจะเริ่มเรียนค่ะนักเรียนมาลองทายปริศนาคำทายกันก่อนสิเอ่ย เริ่มเลยค่ะ อะไรเอ่ยสี่ขาเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง เต่านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะคุณครูก็ จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของปริศนาคำทายนั่นเอง ปริศนาคำทายนะคะก็คือปัญหาหรือคำถามซึ่งผู้ถามเนี่ยอาจจะถามตรงๆหรือว่าถามทางอ้อมก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของคำถามนะคะคำถามอาจจะต้องใช้ถ้อยคำธรรมดาหรือจะมีสัมผัสแบบภาษาร้อยกรองก็ได้ ภาษาที่ใช้นั้นเป็นภาษาสั้นๆค่ะและก็ง่ายๆกระชับแต่ยากแก่การตีความในตัวปริศนาอยู่นั่นเอง ส่วนคำตอบนะคะคำตอบก็มักจะเป็นสิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันในสมัยนั้นๆค่ะและในบางคำถามก็มักจะมีแนวทางในสำหรับคำตอบซึ่งผู้ตอบเนี่ยก็จะต้องใช้ การสังเกตความคิดและก็มีไหวพริบในการคิดหาคำตอบนั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเป็นลักษณะของปริศนาคำทายค่ะโดยเราก็จะนิยมใช้นะคะคำคล้องจองโดยไม่กำหนดจำนวนคำในแต่ละวรรคเป็นข้อความสั้นๆกระทัดรัดหรืออาจจะผูกเป็นปริศนากรก็ได้ค่ะซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าบทเจ้ากรทำให้จำง่ายนั่นเองถัดมาก็จะเป็นในเนื้อหานะคะนั้นก็มักจะนำมาจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา อย่างเช่น ของใช้ของคนนะคะ สัตว์ ผัก พืช เวลา สถานที่ เครื่องใช้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เชาวน์ปัญญานั่นเองค่ะ ในข้อถัดมานะคะ ก็จะเป็นจำนวนของข้อความคำถาม จะมีความสั้นยาวไม่เท่ากัน หรืออาจจะมีเพียงตอนเดียวนะคะ 2 ตอน 3 ตอน หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แต่ข้อความทุกตอนเนี่ยจะเป็นการบอกคำตอบอยู่ในตัวเป็นในๆ ซึ่งเมื่อนำคำตอบมารวมกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่ทายนั่นเอง ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ก็จะไม่นิยมถามตรงๆค่ะ แต่จะใช้สิ่งเปรียบเทียบ ข้อที่ 5 ก็จะเป็นมีการท้าทายให้ผู้ไขปริศนาเนี่ยพยายามคิดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเล่นปริศนาคำทายค่ะ ข้อ 1 นะคะก็จะเป็นผู้เล่นเนี่ยเจ้าจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินขบขัน เป็นการพัฒนาจิตใจให้แจ่มใสค่ะ ฝึกให้ผู้เล่นเนี่ยเป็นผู้มีนิสัยช่างสังเกตช่างคิด ฉลาดเฉลียวในการฝึกปัญญาของผู้เล่นเอง และก็ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้รับความรู้ด้านต่างๆ อย่างเช่น สำนวนภาษาสังคมวิทยา และก็ธรรมชาติวิทยานั่นเอง ส่วนข้อถัดมานะคะที่จะได้รับก็จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างความสามัคคี สร้างมนุษยสัมพันธ์ในหมู่ผู้เล่นด้วย และก็ข้อ 6 นะคะ เป็นการพัฒนาการใช้ภาษาของเราค่ะ และก็จะเป็นการฝึกให้มีไหวพริบและก็เชาวน์ปัญญาดีนั่นเองโอเคค่ะ มาถึงปริศนาคำทายนะคะ หลังจากที่นักเรียนรู้จักความหมายของปริศนาคำทายกันไปแล้วเนี่ย คุณครูก็จะไม่ลืมที่จะเอาปริศนาคำทายมาทายเด็กๆกันค่ะ เริ่มกันเลย อะไรเอ่ยร้องกุ๊กกุ๊กกุ๋ย ขุยเขี่ยหากิน ไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เพราะว่ากุ๊กกุ๊กกุ๋ยเนี่ย หรือว่าการร้องกุ๊กกุ๊กเนี่ยของเป็นการร้องของไก่นะคะ แล้วก็การเคลียร์เท้านะคะ หาอาหารของมันนั่นเอง ข้อต่อไปกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย หัวยืด หดได้ซ่อนไว้ในกระดอง เต่านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเต่าเนี่ยจะอยู่ในกระดองนั่นเองค่ะ ซึ่งหัวของมันก็จะยืดได้หดได้นั่นเอง ไปค่ะ อะไรเอ่ย ปากไม่มีฟัน กินข้าวทุกวัน กินได้มากกว่าคน หม้อหุงข้าวนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยเราใช้สำหรับไว้หุงข้าว เพราะนั้นมันก็เลยกินข้าวทุกวันเลยค่ะ กินได้มากกว่าคนอีกนะคะ ข้อถัดไปกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนคนตาย มีปีกบินได้ หากินกับดอกไม้ ผีเสื้อนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนสร้างปริศนาคำทายเกี่ยวกับเก้าอี้นั่นเองค่ะ หนูจะทายเป็นประโยคแบบไหนก็ได้นะคะ แต่คำตอบจะต้องได้คำว่าเก้าอี้นั่นเอง สำหรับ นี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ